สวัสดีครับ ผมเบียร์นะครับ เมื่อก่อนเรามักจะเก็บเงินโดยการหยอดกระปุกใช่ไหมครับ แต่พอเริ่มมี mobile banking เข้ามา เราก็สามารถเก็บเงินผ่านบัญชีธนาคารประเภทต่างๆ ได้ วันนี้ผมเลยมีเทคนิคการออมเงินที่เรียกว่า four Jars Money มาฝากกันครับ Jars ในที่นี้ก็คือโหลแก้ว หรือกระปุกที่เพื่อนๆเอาไว้ออมเงินนั่นเองครับ โดยเพื่อนๆสามารถนำเทคนิคนี้ไปประยุกต์ใช้ในแอปธนาคาร หรือแอปจัดการการเงินต่างๆของเพื่อนๆได้เลยครับ โหลที่ หนึ่ง เก็บเงินเพื่อใช้จ่ายยามฉุกเฉิน เช่น เจ็บป่วยกระทันหัน ประสบอุบัติเหตุไม่คาดคิด หรือตกงาน ซึ่งกระปุกแรกนี้เราควรมีเงิน สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน การออมเพื่อใช้จ่ายยามฉุกเฉินนี้ เราควรใช้สมุดเงินฝากแบบออมทรัพย์ หรือออมทรัพย์พิเศษ บางธนาคารก็เรียกว่าสมุดเงินฝากแบบเผื่อเรียก ซึ่งมีแทบทุกธนาคารเลยครับ โหลที่สอง เก็บเงินไว้ใช้จ่ายสำหรับเป้าหมายระยะสั้นหรือระยะกลาง เป้าหมายระยะสั้นคือมีระยะเวลาไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือที่เราจะสามารถบรรลุเป้าหมายนั้นได้สำเร็จ เช่น การเตรียมเงินเพื่อซื้อคอมพิวเตอร์ในอีก สิบ เดือนข้างหน้า ส่วนเป้าหมายระยะกลางก็จะใช้เวลาไม่เกิน ห้า ปีที่จะบรรลุเป้าหมาย เช่น เก็บเงินเอาไว้เรียนต่อ เก็บเงินเอาไว้ท่องเที่ยว หรือเก็บเงินเอาไว้ดาวน์รถในอีก ห้า ปีข้างหน้า ดังนั้นเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายอย่างที่ตั้งใจ เราจึงต้องมีวินัยทางการออม และวางแผนทางการเงินให้ดี ในโหลนี้เราควรใช้สมุดบัญชีแบบฝากประจำ บัญชีแบบฝากประจำก็จะได้ดอกเบี้ยสูงกว่าบัญชีแบบออมทรัพย์ในอัตราที่แน่นอน แต่เพื่อนๆก็ควรพิจารณาเงื่อนไขการถอนเงินให้ดี เพราะหากถอนเงินก่อนกำหนด ธนาคารก็จะไม่จ่ายดอกเบี้ยเงินฝากให้นะครับ โหลที่สาม เก็บเงินไว้ใช้จ่ายสำหรับเป้าหมายระยะยาว การออมเพื่อเป้าหมายระยะยาว คือเราใช้เวลาออมเงินเกินกว่า ห้าถึงเจ็ด ปี กว่าที่เราจะสามารถบรรลุเป้าหมายนั้น ยกตัวอย่างเช่น เพื่อซื้อบ้าน เพื่อเป้าหมายที่สำคัญในชีวิตของเรา หรือเพื่อพอใช้จ่ายในยามเกษียณ เงินก้อนนี้เนี่ยกว่าจะเก็บได้เต็มโหล เราต้องค่อยๆออม ใช้ประโยชน์ของระยะเวลา ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยเริ่มออมตั้งแต่เริ่มทำงานเลยก็ได้นะครับ การเก็บเงินไว้ใช้จ่ายสำหรับเป้าหมายในระยะยาว มีสูตรคำนวณง่ายๆ คือจำนวนเงินที่ต้องมีหลังเกษียณ เท่ากับจำนวนเงินต่อเดือนที่ต้องการใช้หลังเกษียณ คูณ สิบสอง เดือน คูณจำนวนปีที่คาดว่าจะมีชีวิตอยู่หลังเกษียณ ยกตัวอย่างเช่น เราวางแผนจะเกษียณอายุตอน หกสิบ ปี และคาดว่าจะใช้ชีวิตต่อไปอีก ยี่สิบ ปี มีค่าใช้จ่ายหลังเกษียณแบบพอมีพอกินประมาณ สองหมื่น บาทต่อเดือน คำนวณเป็นเงินที่ต้องมีหลังเกษียณ เท่ากับ สองหมื่น บาท คูณ สิบสอง เดือน คูณ ยี่สิบ ปี เท่ากับ สี่ล้านแปดแสน บาท เป็นต้น โหลที่สี่ เก็บเงินเพื่อการลงทุน การลงทุนคือการให้เงินทำงาน ซึ่งถือเป็นการเริ่มต้นให้เงินนั้นมีโอกาสได้งอกเงยขึ้นมา การลงทุนมีหลายประเภท และมีความเสี่ยงที่แตกต่างกัน ซึ่งเราอาจจะสูญเสียเงินลงทุนไปบางส่วน หรือเสียไปทั้งหมดเลยก็ได้ ดังนั้นเพื่อนๆเนี่ยควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะครับ และนี่คือเคล็ดลับการออมเงินแบบ four Jars Money ซึ่งแต่ละโหลก็จะมีวัตถุประสงค์แตกต่างกันออกไป เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนมีวิธีเก็บออมเงินดีๆที่อยากจะแชร์ล่ะก็ สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง We Mahidol กันด้วยนะครับ
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน